ครับมาดูผลรวมมุมภายนอกนะครับจะกี่เหลี่ยมก็ตามผลรวมมุมภายนอกมันจะได้360องศาเสมอ ทีนี้มาทำความรู้จักกับมุมภายนอกก่อน นะครับบางคนเข้าใจผิดนะครับ อ่ะ อย่างมุมแบบนี้เรียกมุมภายในใช่ป่ะ มุมภายในมุมภายในนะ สมมุติครูต่อเส้นนี้ไป ต่อเส้นนี้ไป มุมตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่มุมภายนอกนะครับ มันอยู่นอกรูปก็จริงแต่มันไม่ใช่มุมภายนอกครับ จากทฤษฎีที่เด็กๆเคยเรียน เมื่อเส้นตรงสองเส้นตัดกัน จะเกิดมุมตรงข้ามขึ้น จะเกิดมุมตรงข้ามขึ้น ขนาดของมุมตรงข้ามจะโตเท่ากัน เห็นไหมครับ เนี่ย มุมคู่นี้ เป็นมุมตรงข้ามกันครับ เจ้ามุมนี้เป็นมุมตรงข้ามของมุมภายในครับมันก็จะโตเท่ากับมุมภายในไปด้วย ดังนั้นอย่าไปสับสนว่าอันนี้คือมุมภายนอกนะไม่ใช่นะ เห็นมันอยู่นอกรูปแต่มันไม่ใช่มุมภายนอกนะ เคลียร์จุดนี้ก่อนนะ อ่ะทีนี้มาดูกันว่าแล้วมุมภายนอกมันอยู่มันยังไง นะครับไม่ใช่เจ้ามุมสีน้ำตาลนะครับ เจ้ามุมภายนอกนี้ไม่ใช่มุมสีน้ำตาลนะครับ ดูนะครับมุมภายนอกนั้นมันเกิดจากการที่เราต่อด้านออกไป ไม่ว่าจะเป็นการต่อด้านสีเขียว หรือการต่อด้านสีชมพูต่อด้านไหนก็ได้ครับ ต่อด้านไหนก็ได้ ดูนะ ถ้าอย่างในภาพนี้ คือการต่อด้านสีเขียวใช่ป่ะ ต่อด้านสีเขียวนะ เจ้านี่เป็นมุมภายใน อันนี้โต A องศา เห็นไหมครับ มุมภายนอก มันจะวัดตรงนี้ครับ วัดจากเส้นที่ต่อด้านออกมาเนี่ยครับ มาทำมุมกับด้านด้านนี้ครับ เนี่ยอันนี้แหละครับมุมภายนอกครับ โอเคงงๆไหมครับ สมมุติครูให้ตรงนี้โตเป็น x เด็กๆจะเห็นว่ามุม A บวกกับมุม x เนี่ยมันกลายเป็นมุมตรงไหม A กับ x รวมกันกลายเป็นมุมตรงเท่ากับ180องศาป่ะ ตรงนี้ดูออกไหมครับ มุมบนเส้นตรง จะต้องรวมได้180องศาเสมอ สมมุติอันนี้มุม A อันนี้มุม x แปลว่า A บวกกับ x ก็คือ180อันนี้ก็ทำนองเดียวกันเลยครับ เพราะฉะนั้น x ก็คือ180ลบด้วย a ครับ มุมภายนอก ติดกับมุมภายในตัวไหนก็เอา180ตั้งลบมุมภายในตัวนั้น ทำนองเดียวกันนะครับ เจ้าตัวนี้คือ x นะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต่อเป็นเส้นสีชมพูล่ะ มุมภายนอกมันก็จะวัดจากเส้นสีชมพู มาหา ด้านของรูปหลายเหลี่ยมอันนั้นนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น x เหมือนกันครับ ตามทฤษฎีมุมตรงข้ามโตเท่ากันเมื่อเส้นตรงสองเส้นตัดกันมุมตรงข้ามจะโตเท่ากัน งั้นแยกให้ออกนะครับว่ามุมที่อยู่ด้านนอกรูป อันไหนเป็นมุมภายนอกอันไหนไม่ใช่ ในภาพนี้มุมนี้ไม่ใช่มุมภายนอกแม้จะอยู่นอกรูปก็ตาม มันเป็นมุมตรงข้ามของมุมภายในมันจึงมีขนาดโตเท่ากับมุมภายในเลยครับเท่ากับมุมภายในมุมนี้ครับ อันที่จะเป็นมุมภายนอกคืออันนี้กับอันนี้ ใช้อันไหนก็ได้อันใดอันหนึ่งในที่นี้ครูขอใช้อันนี้นะครับ เห็นนะ ต่อไปนะครับ สูตรผลรวมมุมภายนอก มุมภายในมี3มุมมุมภายนอกก็จะมี3มุมไปด้วย ครูต่อด้านนี้ออกมาครับ มุมภายในอันนี้คือมุม C มุมภายนอก ก็จะวัดตรงนี้ครับ สมมติว่าตรงนี้คือมุม Z นะครับ ก็จะเห็นว่า C กับ Z รวมกันแล้วกลายเป็นมุมตรงคือเท่ากับ180เพราะฉะนั้นมุม Z ก็คือ180ลบ C โอเคนะอันนี้มุมภายนอกแหละ ทีนี้ถ้าครูต่อมาทางนี้บ้าง มันก็เกิดมุมภายนอกเช่นเดียวกัน อันนี้มุมภายนอก ตรงนี้มุมภายในคือมุม B มุมภายนอกตรงนี้ถือว่าเป็นมุม Y เราก็จะได้ว่า y บวกกับ b แล้วได้ เป็นมุมตรงคือ180แสดงว่ามุมภายนอกคือ y ก็คือ180ลบ b อ่ะโอเค ทีนี้รู้จักมุมภายนอกยังครับ มุมภายนอกต้องเกิดจากการต่อด้าน เราวัดจากเส้นที่ต่อด้านนั้นนะครับมาหาด้านของรูปหลายเหลี่ยมอันรูปเดิมนะครับ ผลรวมมุมภายนอกจึงหมายถึง x บวก y บวก z อย่างเงี้ยครับ เรียกว่าผลรวมมุมภายนอกครับ ตอนนี้เป็นผลรวมภายนอกของรูปสามเหลี่ยม ผลรวมมุมภายนอกจะรูปกี่เหลี่ยมก็ตามมาได้360เหมือนกันหมดครับลองมาดูครับว่าได้360จริงๆนะสำหรับสามเหลี่ยมก่อนนะ ผลรวมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมตอนนี้คือ x บวก y บวก z นี่เลย x y z สามมุมนี้รวมกันนะ แล้ว x คืออะไรล่ะ x คือ180ลบ a y คือ180ลบ b z คือ180ลบ c 180ลบ a บวก180ลบ b บวก180ลบ c 180บวกกัน3ครั้งก็เลยกลายเป็น180คูณ3ลบ a บวกกับลบ b บวกกับลบ c ดึงเครื่องหมายลบออกแล้วก็จะเป็น a บวก b บวก c จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้งงๆไหมครับ มีใครงงบ้างบอกครูก่อนถ้างงครูจะได้เขียนไล่ให้ดูช้าๆ ไม่งงนะ เนี่ยเอาตัวพวกที่จะลบกันเนี่ยมารวมเข้าด้วยกัน แล้ว a บวก b บวก c ย้อนกลับไปในรูปครับ a b c บวกกันนี่คืออะไร มันคือผลรวมมุมภายในใช่ไหม ผลรวมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมไอ้ตรงนี้คือผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยม ผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมมันก็ต้องได้180ขณะที่ตรงนี้180คูณ3มันได้540ครับ นั้นก็เลยกลายเป็น180คูณด้วย3แล้วลบด้วย180คูณ1ดึงตัวร่วม180ออกก็เป็น180คูณด้วย3ลบ1เหลือ180คูณ2ก็คือ360เด็กอาจจะงงว่าเอาทำไมครูไม่คิดนี้ไปเลยล่ะ540ลบด้วย180ก็ได้360แล้ว อ่ะก็เดี๋ยวไปดูต่อไปเรื่อยๆครับ180หมายถึง180คูณ1ครับ ตัวร่วม กับอันนี้นะครับก็คือ180ครับเราจึงดึงตัวร่วม180ออก ก็จะเหลือ3ลบกับ1มีตรงไหนที่ดูแล้วงงๆหรือเปล่าครับ โอเค จำไว้นะจะกี่เหลี่ยมก็ตามนะครับผลรวมมุมภายนอกมันจะได้360หมดนะครับ ทีนี้ลองมาดูของสี่เหลี่ยมบ้างนะครับ ว่าได้360เหมือนกันครับเนี่ยครับ มุมภายในก็เป็นมุม A มุม B มุม C มุม D มุมภายนอกต้องเกิดจากการต่อด้าน สมมติเราต่อด้านตรงนี้ไปนะครับ มุมภายในตรงนี้เป็น A นะครับ มุมภายนอกตรงนี้ สมมติครูให้เป็น W W กับ A รวมกันจะกลายเป็นมุมตรงได้180ใช่ไหมครับ W บวก A เท่ากับ180แสดงว่า W จึงเท่ากับ180ลบ A ต่อไป อันนี้มุมภายในคือมุม B ต่อด้านนี้ออกมานะครับ เกิดมุมภายนอกตัวนี้คือมุม x ครับ มุมภายในตรงนี้มุม C ต่อด้านนี้ออกมา เกิดมุมภายนอกตรงนี้เป็นมุม y มุมภายในตรงนี้มุม D ต่อด้านนี้ออกมา เกิดมุมภายนอกเป็นตรงนี้นะครับ มุม Z ด้วยเหตุผลแบบเดียวกัน B กับ X รวมกันได้180นะครับ ดังนั้นแสดงว่า x ก็คือ180ลบ b ตรงนี้ก็เหมือนกัน c บวกกับ y ได้180เพราะฉะนั้น y ซึ่งเป็นมุมภายนอกก็จะเท่ากับ180ลบ c z บวกกับ d เท่ากับ180 z จึงเป็น180ลบ d มุมภายนอกแต่ละอันนะครับ ไล่ไว้ให้ดูหมดแล้วนะครับ อ่ะ งั้นคำว่าผลรวมมุมภายนอก นะ จึงหมายถึง W บวก x บวก y บวก z ขณะที่ผลรวมมุมภายในจะหมายถึง a บวก b บวก c บวก d สี่มุมนี้ ผลรวมมุมภายในรูปสี่เหลี่ยม a บวก b บวก c บวก d ต้องได้360อันนี้ทุกคนจำได้อยู่แล้ว ผลรวมภายในรูปสี่เหลี่ยม ผลรวมมุมภายนอก w บวก x บวก y บวก z เอาละครับ นี่ w ครับ คือ180ลบ a ครับ w นะครับ180ลบ a นะครับ ไปบวก x x คือ180ลบ b ไปบวก y คือ180ลบ c บวก y 180ลบ c ไปบวก z z คือ180ลบ d โอเค ตรงนี้ตามทันป่ะ?
จะเห็นว่ามี180บวกกัน4ตัว ก็180คูณ4ลบ a รวมกับลบ b รวมกับลบ c รวมกับลบ d เอาตัวลบพวกนี้มารวมกันก็เลยเป็นลบด้วย a บวก b บวก c บวก d ที่ตรง a บวก b บวก c บวก d ตรงนี้คือผลรวมมุมภายในรูปสี่เหลี่ยม ก็ n ลบ2คูณ180เนาะ180คูณด้วย4ลบ2ครับ ดังนั้น เราเอา180คูณ4ไปลบกับ180คูณ4ลบ2ตัวร่วมคือ180ดึงออก วงเล็บแรกจะเหลือ4ตัวนี้ ไปลบกับ4ลบ2ตรงนี้4ตั้งลบด้วย4ลบ2หน้าวงเล็บเป็นลบเมื่อจะเปิดวงเล็บ ต้องเปลี่ยนสิ่งที่วงเล็บเป็นตรงกันข้าม4เปลี่ยนเป็นลบ4ลบ2เปลี่ยนเป็นบวก2เนี่ยครับ กลายเป็นอย่างนี้ไปครับ4ลบ4บวก2นะครับ ก็จะได้2เลยกลายเป็น180คูณ2อีกครับ360ครับ จะเห็นว่าตอนที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็180คูณ2พอเป็นสี่เหลี่ยมก็180คูณ2อีก ไม่ต่างกันเลย อ่ะหัวใจหลักๆวันนี้นะครับ สูตรแรก ผลรวมมุมภายใน รูป n เหลี่ยม สูตรว่าไงนะ ผลรวมมุมภายในรูป n เหลี่ยม n ลบ2คูณ180สูตรที่2มุมภายในแต่ละมุมของรูป n เหลี่ยมมุมเท่า ดีมากอ่ะสูตรที่3ผลรวมมุมภายนอก ของรูป n เหลี่ยม ผลรวมมุมภายนอก ผลรวมมุมภายนอกบ้าง สองสูตรที่ผ่านมามันเกี่ยวกับเรื่องมุมภายใน ผลรวมมุมภายนอกบ้าง <laughs> ที่รัก อธิบายจบไปมาเดี๋ยวนี้ <laughs> อ้าวตอบ360เนี่ยสามเหลี่ยมก็360เนี่ยครับไล่ให้ดูมาแล้วเนี่ย สี่เหลี่ยม ก็ได้360เหมือนกันเนี่ย ไล่ให้ดูมาละ อ่ะ เนี่ยห้าเหลี่ยม เดี๋ยวก็360เหมือนกันครับเนี่ยเดี๋ยวก็ออกมาเป็น180คูณ2เหมือนกัน นะ อธิบายเยอะ ก็จะเสียเวลาไปมากแล้ว นะครับ งั้นสรุปที่ต้องจำให้ได้ตอนนี้คือแบบนี้นะ A B C D E ถ้าพวกนี้เรียกรวมกันก็เรียกว่าผลรวมมุมภายในใช่ป่ะ โอเค สมมุติต่อด้านออกมา เกิดมุมภายนอกตรงนี้คือมุม V นะ ตรงนี้เกิดมุมภายนอกคือมุม W ต่อด้านออกมาเกิดมุมภายนอก มุม X ต่อด้านออกมาเกิดมุมภายนอก มุม Y ต่อด้านออกมาเกิดมุมภายนอก มุม Z ตอนนี้คงไม่ต้องบอกแล้วเนาะว่า V ก็คือ180ลบ A W ก็คือ180ลบ B X ก็คือ180ลบ C แบบนี้ดูออกไหมครับ Y คือ180ลบ D แล้วก็ Z ก็คือ180ลบ E อันนี้คิดว่าเด็กๆดูออกแล้วนะ ดังนั้นผลรวมมุมภายนอกก็ต้องหมายถึง W บวก X บวก Y บวก Z ผลรวมมุมภายนอก V บวก W บวก X บวก Y บวก Z V บวก W บวก X บวก Y บวก Z นะครับให้ครบ5มุมนะครับ ก็เอาเจ้าพวกนี้มาบวกกันนะ V คือ180ลบ A W คือ180ลบ B X คือ180ลบ C Y คือ180ลบ D Z คือ180ลบ C ขอโทษ180ลบ E นะครับ ก็จะเห็นว่ามี180บวกกัน5ครั้งก็180คูณ5เอาตัวลบพวกนี้รวมเข้าด้วยกันลบ A ลบ B ลบ C ลบ D ลบ E ก็คือลบด้วย A บวก B บวก C บวก D บวก E A บวก B บวก C บวก D บวก E ตรงนี้กลายเป็น ผลรวมมุมภายในรูปห้าเหลี่ยม ผลรวมมุมภายในรูปห้าเหลี่ยมก็ต้องเป็น5ลบ2คูณ180ดังนั้น180ที่คูณอยู่เป็นตัวร่วมดึง180ที่เป็นตัวร่วมออกมา ตรงนี้ก็จะเหลือ5ลบด้วย5ลบ2 5ลบด้วยในวงเล็บ5ลบ2 5ลบ5บวก2หน้าวงเล็บเป็นลบต้องเปลี่ยนสิ่งที่วงเล็บเป็นตรงข้าม5ตัวนี้จึงเปลี่ยนเป็นลบ5ลบ2ตัวนี้จึงเปลี่ยนเป็นบวก2เนี่ยตรงนี้ก็เลยได้2นะครับ ก็เลยกลายเป็น180คูณกับ2เนี่ยจะเห็นว่าจะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมสุดท้ายกลายเป็น180คูณ2หมดเลยนะครับงั้นผลรวมมุมภายนอกของรูป n เหลี่ยมนะครับผลรวมภายนอกของรูป n เหลี่ยมเท่ากับ360องศา เป็นสูตรที่ต้องจำได้วันนี้เจอมา3สูตรโอเคเนาะลองนึกดูแล้วถ้าเกิดมุมภายนอกพวกนี้มันเกิดโตเท่ากันล่ะสังเกตอย่างตอนสามเหลี่ยมมันก็จะมีมุมภายนอก3มุมเห็นป่ะพวกมันรวมกันได้360ใช่ไหมครับถ้าเกิดมุม x y z เกิดมันโตเท่ากันล่ะแต่ละมุมมันจะโตเท่าไหร่จะคิดยังไงถ้าแต่ละมุมมันโตเท่ากันถ้ามุมภายนอกเหล่านี้มันโตเท่ากันผลรวมมุมภายนอกทุกมุมมันรวมกันได้360ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมันก็จะมีอยู่3มุมใช่ไหมก็หารได้3ก็จะโตมุมละ120ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมมันก็จะมีมุมภายนอกอยู่4มุมเห็นป่ะแต่ละมุมก็จะโต360หารด้วย4ถ้าเกิดว่ามุมภายนอกแต่ละมุมโตเท่ากันหมดแต่ละมุมก็จะโตมุมละ360หาร4ถ้าเป็นรูปห้าเหลี่ยมมันก็จะมีมุมภายนอกอยู่5มุมถ้าทุกมุมโตเท่ากันหมด5มุมรวมกันได้360งั้นแต่ละมุมถ้ามันโตเท่ากันหมดก็ต้องเป็น360หาร5ดังนั้นถ้าเป็นรูป n เหลี่ยมแล้วทุกมุมมุมภายนอกทุกมุมถ้ามันโตเท่ากันหมด n มุมรวมกันได้360แต่ละมุมก็ต้องโต360ส่วนด้วย n มุมภายนอกแต่ละมุมก็จะโต360ส่วน n นะครับเนี่ยครับก็จะเป็นสูตรต่อไปครับ มุมภายนอกแต่ละมุมนะครับ จะโต360ส่วน n ถ้ามุมพวกนี้โตเท่ากันนะครับ เนี่ย ตัวนี้คุณใช้คำว่า มุมเท่าเห็นไหมมุมเท่า ครับ เนี่ยครับมุมภายนอกแต่ละมุมพวกนี้โตเท่าๆกันหมดเลยครับ ภายนอกแต่ละมุมตัวนี้โตเท่าๆกันหมดเลย อย่างในภาพนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมครับ ดังนั้นขนาดความโตของแต่ละมุมตรงนี้นะครับ360หารด้วย n ก็คือ360หารด้วย6จะได้ความโตมุมละ60องศา งงๆป่ะ โอเค แต่ละมุมพวกนี้นะครับ6มุม โตเท่ากันหมดนะครับ เพราะตัวนี้ใช้คำว่าเป็นมุมเท่า นะครับมุมภายนอกแต่ละมุมจะโตเท่าไหร่ ก็360ส่วนด้วย n ส่วนด้วยจำนวนมุมนะครับ360คือผลรวมของทั้ง n มุม นะเมื่อทุกมุมโตเท่าๆกัน นะแต่ละมุมก็จะโตเท่ากับ เอาผลรวมมาหารด้วยจำนวนมุม360หารด้วย6ก็60ถ้าเป็นแปดเหลี่ยมมุมเท่าล่ะ มุมภายนอกทั้ง8มุมรวมกันได้360เอามาหารด้วยจำนวนมุมนะครับ ก็คือ8มุม ก็จะได้มุมละ45กูเพิ่มข้อหนึ่งสิ ถ้าเปลี่ยนเป็นรูปห้าเหลี่ยมมุมเท่า รูปห้าเหลี่ยมมุมเท่า ด้านอาจจะเท่าหรือไม่เท่าก็ได้นะ ขนาดมุมภายนอกแต่ละมุม จะโตเท่าไหร่ คิดยังไงครับ ว่ามาก่อน ผลรวมมุมภายนอก ทั้งห้ามุมเลย จะรูปกี่เหลี่ยมก็ตามผลรวมภายนอกมันได้360เหมือนกันใช่ไหม แล้วถ้าเราบอกว่าเฮ้ย ห้าเหลี่ยมมันก็ต้องมีห้ามุม แล้วตอนนี้บอกว่าแต่ละมุมนั้นมีขนาดเท่ากันด้วย ก็จับหารด้วย5นะครับ ก็จะได้72องศา